ครับผมช่างหนูครับเจอกันแล้วครับเหมือนเดิมแล้วครับผมเพราะว่าจะวันนี้จะพาตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าสิบโลครับของ LG ก็จะกี่โลก็ช่างครับผมไม่เกี่ยวกันนะครับผมเพราะว่าตรวจเช็คเหมือนกันหมด อาการของเขาคือน้ำไม่ออก ครับผมเขายกมาครับผมดูดิครับ ยกมาเมื่อสักครู่นี้เอง เขาสาตักน้ำไปนี่ครับก็โอ้โหเขายังยกมาเขาบอกไม่กล้าเทออกอ่าถูกแล้วครับไม่กล้าเทออกก็ถูกต้องแล้วครับถ้าเทออกมันไหลลงโปรแกรมได้นะครับ เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กดูนะครับ หนักอึ๋งเลยครับน้ำอ่าเสียบปลั๊กดูนะครับว่าลอง กดสปินดูนะครับสปินปั่นมาเลยครับกดทีเดียวก็แล้วกด สตาร์ทเลยครับได้ยินไหมครับไม่มีเสียงแก๊กเลยครับแล้วน้ำออกไหมครับไม่ออกเงียบเลยครับ อาการนี้ อย่าไปเทน้ำออกนะครับถูกต้องปิดก่อนครับ อ่าปิดก่อนเลยแล้วถอดปลั๊กนะครับ แล้วตรวจเช็คด้านหลังก่อนครับเพราะว่าต้องไปไปตามขั้นตอนแต่เราจะไปนอนเครื่องแล้วยกออกเลยไม่ได้ครับผมเดี๋ยวเตรียมเครื่องมือไว้ก่อนครับ ก็ถอดฝาหลังนี้มาก่อนเลยครับ อย่างดีนะครับที่เขาตักน้ำออกไว้เอามาให้ยกโอ้โหขนาดแค่นี้ยกหลังเทพหัก อ่า นี่ครับออกมาเลย นี่ครับอันดับแรกเห็นไหมครับไขควงนี่ครับตัวแบนเนี้ย เราต้องเอาน้ำออกก่อนนะครับก่อนจะนอนเครื่องยัดไปเลยครับนี่ครับยัดไปในแหน่งในตำแหน่งเนี้ย เนี่ยนะครับด้ามคลัตช์เนี่ย นี่เลยครับแล้วก็โล้ไปด้านหน้าเลยครับ นี่ครับ โล้นี่ไปด้านหน้าน้ำจะออกนะครับระวังนะครับถ้าท่อไม่ตันก็น้ำออกแน่อ่าออกครับ อย่างนี้แสดงว่าท่อไม่ตัน บางทีที่สาเหตุที่ตันนั้นอะไรครับโอ้โหเหรียญห้าเหรียญสิบเต็มเลยครับโอ้โหมีตังเยอะ แกะออกมาก็เหรียญห้าเหรียญสิบเต็มเลยครับนั่นนะคือปัญหาใหญ่ครับผมผมก็เตือนทุกครั้งครับผมซักก่อนซักตรวจเช็คดูก่อนครับมีตังเหรียญหรือเปล่า มันจะเข้าไปอุดได้ครับอุดอยู่แถวเนี้ย ท่อยางเนี่ยครับ เดี๋ยวน้ำออกหมดก่อนนะครับ อาการนี้เดี๋ยวต้องตรวจเช็คตรงเดนเดนน้ำดูครับผมว่า มีไฟลงจ่ายมาหรือเปล่าครับผมที่มันไม่ทำงาน อ่าถ้าเอามืองัดไม่ไหวนะครับต้องอย่างนี้เพราะมันแข็งครับผมคัดมันแข็ง ออกให้เสด็จนะครับเดี๋ยวเราต้องนอนเครื่องลง เพราะว่าเราออกให้หมดพอแล้วเราต้องนอนเครื่องคว่ำหน้าลงนะครับ อ่าเรียบร้อยครับอ่ามั่นใจหมดแล้วต่อไปก็นอนเครื่องแล้วครับเดี๋ยวหาอะไรมาลองสักหน่อยครับเอากระดาษนี้แหละครับมันมีอาการถลอกบุบของเขาได้ครับผมต้องลองสักหน่อยครับนี่ อ่าต้องลองหน่อย เอ็นลงมาเลยครับ นี่เลย ก็จะเห็นด้านหลังนี่มันมีฝาปิดอยู่ครับฝานี่คือฝากันหนูครับผมง่ายๆไม่ใช่กันช่างหนูนะครับกันช่างหนูไม่ได้ครับ กันหนูกัดเข้าไปกัดสายไฟได้ครับ นั่นวางนะครับน็อตวางที่เดียว แล้วดึงออกมาเลยครับอย่างนี้ ระวังไปนี่ นี่นะครับเราถอดนี้ออกมาก่อน นี่ แล้วก็เอานี้ออกครับ เดี๋ยวหากุญแจก่อนครับ จะใช้สว่านอัดเลยไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องใช้ต้องดูกำลังของมันว่าใช้ต้องถูกต้องทำไมใช้ไม่ดูกำลังสว่านเสียครับ โอ้ยรอยเขาซ่อมมาครั้งหนึ่งครับเพราะว่าน็อตครับผมสังเกตดูน็อตหายไปแล้วหนึ่งตัว จับจับได้แล้วครับไม่เคยซ่อมน็อตหายไปตัวหนึ่ง นั่น ตัวนี้ตัวสำคัญครับ ตัวดึงน้ำดึงนี้แล้วลูกยางมันจะเปิดออกน้ำจะไหลครับผมมันใช้ไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบครับ เดี๋ยวผมจะพาตรวจเช็คครับเช็คแบบบ้านๆก่อนนะครับ อาการน้ำไม่ น้ำไม่ออกนี่อีกมีมาเยอะแล้วครับ ครับผมออกมางี้ดันไปข้างหน้าครับผมจะพาตรวจเช็คก่อนนะครับ จะเอาแบบบ้านๆก่อนก็ได้ครับบ้านๆก็คือนี่ครับตัวเช็คผมก็มี ทำเป็นช็อกเก็ตปิ๊กปิ๊กนี่สองตัวนะครับ นี่ครับมันจะมีสามขาเราเสียบขาในครับขาในที่ข้างก่อนเลยครับนี่แล้วก็ขานี้ครับขาที่สองขานี้ไม่ได้นะครับขานี้ช็อตแน่นอนครับ เพราะว่าเขาสลับสายไว้ ด้านในเป็นกลไกของ การชัก ดึงเดินตัวนี้ อด สุดไม่สุดครับผม อ่าเสียบปลั๊กดูนะครับระวังนะครับฟืนไฟ เสียบไฟนะครับ นี่ครับเสียงดังแก๊ก นี่ครับแก๊ก นี่แสดงว่าตัวนี้ไม่ทำงาน นะครับระวังฟืนไฟนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการวัดนะครับ ตั้งไว้ คูณสิบก็ได้ครับผมสโลเข็มก่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับวัด ขาสองนี่ขึ้น ขาสามนี่ต้องไม่ขึ้นอ่าครับผมง่ายๆถ้าขึ้นเสียนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเลยครับ นี่ครับแกะนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบไปดูครับตัวดีตัวเสียเป็นยังไงตัวนี้คือระบบไฟฟ้าเขาไม่เสียนะครับ แต่เสียด้านเฟือง กลไกด้านในครับเฟืองดึงครับผมเป็นมอเตอร์ดึงมันเสียครับ นี่ครับผมยก ดูดูง่ายๆครับผมอย่างนี้ครับเพราะว่าเธอผมว่ามันไม่เสียแต่มันเสียกลไกไอ้เขาเรียกลานมันเสียครับผมของมอเตอร์นี่ครับขึ้นเหมือนกันนะครับ ขาสองอ่ะขึ้นครับ ขาสามต้องไม่ขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ก็ปกติของมันเดนมันปกติแต่กลไกเฟืองมันเสียนะครับ เดี๋ยวนี้แหละครับผมจะลอง ต่อกระแสตรงให้ดูอย่าลืมนะครับตัวนี้เป็นกระแสตรงสองร้อยยี่สิบโวลต์ครับผมเสียบขาหนึ่งขาสองครับขาสามไม่ได้นะครับขาสามดึงสุด เขาจะสลับที่ ที่โปรแกรมเขาดึงให้สุดเลยครับอันนี้ไม่สุดครับอันนี้จะมาครึ่งหนึ่งเดี๋ยวดูนะครับของอันนี้ของใหม่ของดีครับผมจะเปลี่ยนให้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับดึงเข้าไป ก็มันจะดึงไม่สุดเท่าไรครับแต่ระบบกลไกก็ด้านในเขาโปรแกรมมันจะมีสามเส้น เราลงไม้เส้นก็จะดึงสุดนะครับผมผมไม่ลองให้ดูนะครับ ง่ายๆดึงก็ออกไปลงอีกครั้งนะครับ นี่ครับจะค่อยๆดึงมานี่ดึง ดึงวาล์วน้ำให้น้ำเปิดออก ครับผมแค่นี้นะครับคือใช้ได้ ตัวนี้เสีย เปลี่ยนเลยครับ ก็อย่างง่ายๆไม่ต้องวัดไฟตรงนี้ เรารู้แล้วว่าตัวนู้นเสียแต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้ไม่เสีย เราต้องวัดไฟนี่ดูครับ ว่ามีไฟลงมาหรือเปล่าครับผมก็จิ้มสองสายนี้ หนึ่งสองสองรูนี่ครับ แค่นั้นเองรูที่สามนี้มันจะขึ้นตอน ปล่อยน้ำทิ้งอีกทีหนึ่งแค่นั้นเองแต่ตัวนี้ไม่ต้องเช็คตรงนี้ตรงนี้ไฟมาแน่นอน เพราะว่ามันไม่ดึงตัวนี้เสียเปลี่ยนเลยครับ ใส่ไปก็ร้อยอย่างนี้ครับถอยหลังมานี่ง่ายๆ ก็ใส่ตะวักกลับมาเอง ให้ลงร่องมานะครับ งานนี้งานเข้าก็คือต้องหาน็อตไม้ตวงนะครับเพราะมันมันหายไปแล้วตัวหนึ่ง สงสัยจะหายตอนยกมา <laughs> ไม่ใช่หรอกครับมันหลุดยากครับผมเขาคงมีการถอดซ่อมมาแล้วแต่เย็นสักหน่อยครับค่อยๆทำไปอาการนี้ตัวเสียก็แค่นี้เปลี่ยนตัวเดิมตัวนั้นวันนี้ก็จะใช้ได้แต่ครับเดี๋ยวเราใส่เสร็จแล้วเรามาลองกันนะครับล็อกให้แน่นนะครับเพราะว่ากำลังมันก็เยอะเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวจะว่าเล็กนี้จะมีกำลังดึงขนาดไหนหักได้นะครับถ้าล็อกไม่สุดแตกได้เลยครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวหามาใส่อีกหนึ่งตัว นั่นครับเดี๋ยวผมหาใส่ตัวครับ นี่ ได้มาแล้วครับ อ่าเรียบร้อยครับเอาสักหน่อยนะครับเพื่อความมั่นใจความชัวร์ นะครับอย่าลืมนะครับ ตัวนี้สำคัญสุดครับทำเสร็จแล้วลืมเสียบไปแต้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวทีนี้มันต้องชัวร์แน่นอนครับเดี๋ยวประกอบไปเลยครับผม เรามั่นใจว่าตัวนี้เสียก็คือจบครับ ประกอบไปเลย ด้านบนครับ นั่น มาทางไหนไปทางนั้นครับ ช่องนี้ครับสำคัญสุดครับการหนูเข้าแต่การช่างหนูไม่ได้ครับ ช่างหนูทะลุลวงถึงที่หมดทุกอย่าง ผมเสร็จแล้วยกขึ้นมานะครับ นี่ ใหญ่ไปเปิดน้ำใส่นะครับ ที่ทะลงง่ายๆเปิดน้ำใส่เลยครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะปล่อยน้ำไหมครับต้องปล่อยสิครับเปลี่ยนไปแล้วต้องปล่อยแน่นอนเรามั่นใจในความชัวร์ของมันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอก่อนนะครับ ใส่มาก เปลืองน้ำครับเสียปลั๊ก ทดลองเลยครับว่าต้องได้ผลแน่นอน นี่ครับ ลองเลยนะครับ กดสปินครับครั้งเดียวพอแล้วกด สตาร์ท ดูนะครับเห็นไหมครับดังแป๊บจบครับ นี่ สรุปแล้วจบปัญหาครับผมเพราะว่าเปลี่ยนเดนใหม่แล้วก็จบเลยเพราะว่าเดนน้ำที่ตาย ปัญหาเรื่องไฟไม่มีนะครับปั่นแห้งนะครับ อ่าครับผม ก็สำหรับ จบปัญหาแค่นี้แล้วครับผมมันมีหลายประเด็นครับน้ำไม่ออกน้ำไม่เข้ามันก็มีทำให้แก้ไขได้เพราะว่าจุดนี้คือน้ำไม่ออกคือจะมาก็จะไม่ซักไม่ปั่นหมาดนะครับผมก็สรุปแล้วเดนน้ำตัวนี้เสียครับผมซื้อเปลี่ยนแล้วก็จบแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับเพราะว่ามีคลิปอะไรดีก็จะได้เกิดการแจ้งเตือนมาจะได้ดูได้ครับผมจากช่างหนูนะครับครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ <laughs> ยังไงลูก